สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ ดาวจะมา แนะนำการวางโมทีฟนะคะ เพื่อที่จะถัก ตะข่ายยึด อันนี้เป็นเสื้อถัก Irish Crochet นะคะ บางคนจะบอกว่างานนี้มันเป็นงานที่ ยุ่งยากไปไหมมันต้องใช้ความอดทนสูงไหมมันต้องเป็นคนที่ใจเย็น ไม่ใช่นะคะ ใครก็ทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเรารู้หลักมันนิดนึง เรารู้ทริคมันนิดนึงนะคะ คลิปนี้ดาวจะมาแนะนำการวางเนาะว่าวางยังไงให้มันสวยว่างั้นเถอะแต่งานพวกนี้มันเป็นงานที่ คือมันแล้วแต่คนมองแล้วแต่ความที่เราชอบนะคะ ถ้าเราทำถักให้ตัวเองเราก็จะ ง่ายหน่อยไม่กดดันนะคะ คือสำหรับคนทั่วไปนะคะ ที่ยังเป็นมือใหม่เนาะการวาง ก่อนที่เราจะวางนะคะ มันก็ต้องมี pattern ตัวเสื้อนะคะ คือตัวนี้นะ เห็นไหมคะ ที่ดาวทำเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปดาวจะมาบอกวิธีการทำพวก pattern ง่ายๆเนาะ เวลาเราสร้าง pattern นะคะ คือใช้ผ้าฝ้ายดิบอะไรก็ได้ที่เรามี ให้เราทำ ไซส์ขนาดให้มัน ใหญ่กว่าไซส์จริงเราคือขยายออกไปนะคะ คือข้างละ1นิ้วนะคะ คือข้างละ1นิ้ว ทุกอย่างเลยค่ะเราเพิ่มไปข้างละ1นิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เวลาเราวางเหมือนกัน มันก็จะมีวางห่าง วางถี่บางคนเขาก็จะเน้นไปที่ตะข่าย บางคนเขาจะเน้นไปที่โมทีฟ อันนี้อย่าไปซีเรียสนะคะ ถ้าคุณซีเรียสคุณทำไม่ได้ คือเราวางไปค่ะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนทุกอย่างนะคะ การทำโมทีฟดาวในคลิปต่อๆไปดาวก็จะทำเป็นพวกใบพวก ดอกพวกโมทีฟรูปทรงต่างๆ ลงเป็นคลิปๆลงไปให้นะคะ แต่วันนี้ ดาวทำเสื้อตัวนี้อยู่ เพราะว่า ดาวจะถักตาข่าย แต่ตาข่ายดาวเคยลงไปแล้วแหละครั้งหนึ่ง เดี๋ยวดาวจะลงให้อีกทีหนึ่ง ก็เลยจะมา บอกทริคง่ายๆการวางนะ คือถ้าเราวางแบบ ให้มันมี เขาเรียกยังไง ให้มันมีมิตินะคะ คือมันแล้วแต่ทริคของคนนะคะ คือเราจะไม่วางอะไรที่มันเหมือนกันหมด มันจะเหมือนเป็นงาน มันจะไม่มีมิตินะคะ คือเวลาเราวางเราก็จะ เล่นถักอะไรให้มัน โมทีฟให้มันมีความหลากหลายนะคะมีความหลากหลายนิดนึงเวลาเราถักเราต้องวางโมทีฟเนี่ยเราต้องคว่ำนะคะคว่ำด้านในตัวเสื้อออกนะคะเราต้องถักตัวในนะคะ ถัก ด้านในเสื้อ คือเราต้องคว่ำแล้วก็ต้องปักเข็มหมุดให้ตึงนะคะแต่ไม่ต้องตึงมากนะคะเอาแค่แบบพอดีเวลาเราถักนี่เราต้องปักเข็มหมุดเต็ม ตึงทุกดอกนะคะเราค่อยๆไล่ไป เวลาวางเราก็จะวางให้มัน ให้เท่ากับแพทเทิร์นที่เราทำไว้นะคะแต่เราอย่าลืมนะคะเราต้องขยายออกมาจาก ไซส์ที่เราต้องการมาข้างละ1นิ้วนะคะคือขยายเพิ่มไปขนาดไป1นิ้วนะคะ อันนี้คือดาวจะ ถัก ตะข่ายวันนี้นะคะวันนี้จะถักชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหน้าที่ถักเมื่อวานนะคะอันนี้คือชิ้นหน้าที่ถักเมื่อวานคือแกะออกมาแล้วเห็นไหมคะพอแกะออกมาเนี่ย ตัวเสื้อมันจะหดไปนิดนึงเพราะว่าตอนที่เราถักโมทีฟใช่ไหมคะเราใช้เข็มหมุดตึงไว้ เวลาเราถอดจาก แพทเทิร์นที่เราถักนะคะอันนี้คือด้านที่เราถักเห็นไหมคะคือด้านในอันนี้ด้านในนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านคือด้านที่ถูกนะคะเห็นไหมคะ คือดาวไม่ได้เน้นตะข่ายตะข่ายทำให้สวยมันก็ต้องสวยแต่อย่าไปซีเรียสถึงต้องมานั่ง5ช่อง6ช่องดาวไม่นับค่ะ อันนี้คือตะข่ายนะคะที่เราถัก อันนี้นะคะเห็นไหมคะนี่คือตะข่ายช่วงที่เราถักจอยกัน อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าคอมันก็จะลึกลงมานิดนึง แต่ใช้แพทเทิร์นตัวเดียวกันกับ ชิ้นที่ทำนะคะคือถ้าเป็นคอช่วงคอใช่ไหมคะเนี่ย ดาวก็จะวางโมทีฟถึงแค่ตรงนี้นะคะแต่นี่เป็นชิ้นหลังใช่ไหมคะดาวก็จะวางเต็ม ขึ้นมาตามแพทเทิร์นที่เราทำไว้เลย แต่เวลาเรา <coughs> โทษค่ะ เวลาเราถอดออกมาเนี่ย ชิ้นที่ผิดเห็นไหมคะตัวนี้ที่มันเป็นจะเป็นช่วงตัวหนอนใช่ไหมคะคือตรงเนี้ย เราต้องใช้ได้นะคะค่อยใช้ได้สีเดียวกันค่อยเก็บงานอีกทีหนึ่งนะคะคือเราต้องเก็บงานเวลาเก็บนี่คือเราต้องเก็บ ด้านในเห็นไหมคะ อันนี้คือด้านในที่เราถักตาข่ายเห็นไหมคะนี่คือช่วงตาข่าย บางทีเราก็ข้ามมาเลย แค่นิดหน่อยข้างในไม่เป็นไรคือดาวไม่ซีเรียสนะ งานดาวไม่ซีเรียสนะ คือถักออกมาแค่ต้องสวยพอ ก่อนที่จะสวยคือเราต้องทำโมทีฟให้มันสวยด้วย นะคะด้ายก็มีส่วนค่ะ ด้ายก็มีส่วนแล้วก็เข็มแล้วก็ใช้เข็มพอดีพอดีกับด้ายเรา คือเข็มมันก็ต้องพอดีกับด้าย บางคนก็ถ้าอยากได้เร็วก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ แต่เวลาเราจอย เวลาเราถักยึดมันเนี่ย ตัวโมทีฟมันจะไม่แน่น พอทอตุ๊บตัวโมทีฟมันไม่แน่นใช่ไหมคะ งาน มันดูเหมือนงานมันจะไม่ละเอียด อย่าง ถ้าเป็นใบไม้ใช่ไหมคะ ใบไม้ ไอตัวเถาวัลย์ตัวหนอนเนี่ย เราก็ทำให้มันแตกต่าง นะคะ ในเสื้อตัวหนึ่งคือเรา ให้มันมีความหลากหลาย แต่ก็ยังคุมให้มันอยู่ ในสไตล์เดียวกันนะคะ คืออยู่ในโหมดเดียวกัน คือมันไม่โดดไปจากกันมากนะคะ คือมัน เหมือนตัวนี้ใช่ไหมคะ คือก็จะเป็นตัวเนี้ย ถ้าเป็นชื่อพวกนี้ดาวไม่รู้นะ บอกไว้ก่อน แต่ใบไม้เราก็จะให้มันมา ให้มันอยู่ใน คุมให้มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน อันนี้แล้วแต่กันเราไม่ได้ซีเรียส คือทำออกมาให้สวย ดีที่สุด ใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ คือใบไม้เหมือนกัน พวกใบไม้พวกอะไรเนี่ย เห็นไหมคะดีเทลมันแล้วก็เอาเข้าไป อันนี้คือดาวจะ ทำเป็นคลิปๆออกไปให้เพื่อนๆดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจเวลาถักตะข่ายเนี่ย พอด้านทุบออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอกมันก็จะมีหลายแบบ คือแบบเล็กแบบใหญ่มันขึ้นอยู่กับเรานะคะ แต่ว่า คือเวลาเราวางเห็นไหมคะ เราตัวนี้เข้าไปข้างในแล้วเราก็ต้องเก็บนะคะ เห็นไหมคะ ดาวก็ต้องใช้ด้ายค่ะเข็ม ด้ายก็เป็นด้ายสีเดียวกัน แล้วก็เก็บงานให้ละเอียดค่ะ คือประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ลายหรือ พวกดอกพวกโมทีฟอะไรต่างๆ นี่ดาวแบบลงเป็นคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่าคลิปหนึ่งก็ ดอกหนึ่งก็คงจะได้คลิปหนึ่งแล้วแหละ <laughs> ตอนนี้ยังฝึกหัดอยู่นะคะ แต่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็จะถักชิ้นที่2แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ